รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมบ๊อบสายแข็งนะครับ กับรายการ Street Rider Holiday ครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางททบห้าครับ และแขกรับเชิญวันนี้นะครับ เป็นคนขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจ ส่วนว่าเรื่องราวจะเป็นมุมมองแบบไหนในการใช้มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพบกับเขาแน่นอนครับ อ่าสวัสดีครับ ครับผม ก็คนนี้นะครับ วันนี้เป็นแขกรับเชิญ วันนี้ครับ แนะนำตัวเองก่อน
อ่าชื่อเอกรัตน์วิสุทธิวันครับชื่อเล่นชื่อปิ๊ก
ชื่อเล่นอ่าครับ
Guide me so I can see clear again.
รู้จักแล้วนะครับ น้องปิ๊กครับ ส่วนน้องปิ๊กจะมีเรื่องราวน่าสนใจในมุมมองแบบไหนเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวติดตามกันต่อครับ ก่อนเดินทางครับปิ๊กเติมพลังกันก่อน ใช่โหแต่เช้าเลยขอกาแฟก่อนนะปิ๊กครับ ตอนนี้อาชีพคืออะไรเอ่ย
ช่างภาพครับโฆษณา
สายงานโฆษณา
ใช่ครับ
อ่ะอย่างหน้าที่ในในกองถ่ายเราเป็นช่างภาพ วิธีการก่อนมาถึงตรงนี้เราเริ่มต้นกันมันยังไงบ้างพอไปถึงเนี่ยคือเรารู้แล้วเป็นช่างภาพถูกไหม
อ๋อ ครับ
แต่ก่อนถึงตรงนั้นอะเริ่มต้นอย่างไรมาก่อน
โอ้มันก็ต้องมีการเตรียมงานนะพี่ต้องมีการคุยกันหา
ฮะ
reference ลองเสนองานดูก่อนว่าเอ้ยเราจะถ่ายแบบนี้นะ
อืม
คุณอยากได้แบบนี้เราแต่ว่าเราจะตีโจทย์ของคุณออกมาเป็นออกมาเป็นภาพออกมาเป็นรูปธรรมจากจากที่มันเป็นคอนเซปต์
อืม อืมคือลูกค้ามีหน้าที่เอาแค่คอนเซ็ปต์มาแต่เราต้องขยายคอนเซ็ปต์ให้ได้
ใช่ ขยายออกมาเป็น
อือหือ
รูปธรรม
ฮะ อ่ะอย่างนี้สมมติว่างานงานในแต่ละงานแต่ละงานมันไม่เหมือนกันถูกป่ะครับ เคยมีทำงานไหนแล้วแบบว่าโอ้โหงานนี้มันทำไมมัน ยากสำหรับฉันเหลือเกิน
ต้องดูว่ามันยากเพราะอะไรพี่
อืม
คือส่วนใหญ่ในตัวเนื้องานอ่ะไม่ไม่ยาก มันก็มันส่วนใหญ่มันเนื้องานมันจะคุยกันจบเนี่ยยากเนี่ย มันเหมือนกับคุยแล้วความต้องการไม่ตรงกันอันนี้ยาก เหมือน
ความต้องการต้องการจากจากไหนครับ
จากตัวลูกค้าเองจากเอเจนซี่แล้วก็มา production
อืม
อันนี้จะยากแล้วถ้าเกิดว่าไม่ sync กันหมด
อืม โอ้โหเท่ากับหนังโฆษณาเรื่องหนึ่งเราดูกันในทีวีสามสิบวิสิบห้าวินะ ก็จะออกมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่พี่
เครียดแน่ๆอ่ะทีเนี้ยเชื่อว่าพอเครียดเนี่ย
แน่นอน
แล้วไลฟ์สไตล์เราคืออะไรปกติจริงๆนอกจากเรื่องเนี้ย
อืม คือผมก็เล่นกีฬาหลายๆอย่างที่มัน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 ดูผาดโผนนะพี่อย่างเช่นแบบ
อืม
ปีนหน้าผา ปั่นจักรยานเล่น wakeboard
อืม
อะไรพวกเนี้ยพี่ก็เล่นหมดอ่ะ
อืม
อืม
แล้ว มารู้จักไอ้อันนี้เมื่อไหร่
คันนี้
ไม่ไม่เริ่มกับรู้สึกว่า เราไลฟ์สไตล์เราที่จะกับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มันไม่รู้อ่ะพี่ว่าเมื่อไหร่เพราะว่า เกิดมาผมก็นั่งมอไซค์แล้วอะ
อืม แล้วคันนี้ใช่ไหมครับที่ลงใต้สามชายแดนภาคใต้ที่ไปมา
กลับมาผมประทับใจ ผมชอบ ผมอยากกลับไปอีก
It's a third night in a row. You're staying home, don't know what to do. It's a third night in a row. Come a long way here just to say hello.
รถคันแรกเลยที่เราแบบ ฝึกเลย เรียนรู้มาเลยอะ
คันแรกเลยที่แบบ เหมือนจะแบบจะเอามันออกใช่ไหม
อ่า
จี ที โอ พี่รถอาผม
โอ้โห จี ที โอ
ขึ้นไปเอาขาตั้งออกแล้วล้มทับตัวเอง <laughs> สุดท้ายก็ไปไม่ได้เพราะ
อ่า
ผมตัวเล็กมากตัวสูงกว่าถังนิดเดียวเองอะแต่ขึ้นไปเอาขาตั้งออกแล้วมันก็ล้มมาทับ
คือห้าวว่างั้นเถอะคิดว่าตัวเองได้
มาก ไม่คงไม่ได้คิดอะคิดว่าอยากเอาขาตั้งขึ้นเฉยๆอะ
อ่า
เออแต่มันแบบหนักมากอืม
แล้วรถที่เราขับครั้งแรกเลยคืออะไร
Honda Dream พี่
อือฮึ อย่างรถคันแรกเนี่ยอารมณ์คืออารมณ์แรกเป็นยังไงบ้างตอนที่เอาไอ้ Honda Dream ออกมา
สุดยอดเลยพี่มันแบบ เจ๋งกว่าจักรยานเยอะอะมันแบบมันแบบ
ความคิดแรกเลยนะแต่ละคนก็เหมือนกันที่เรารู้สึกว่าอยากขับมอเตอร์ไซค์เพราะอะไร บางคนแบบตามเพื่อนโชว์หญิงหรือ อยากขับจริงๆ หรืออยากท่องเที่ยวหรืออะไรกับมัน
มันเท่อะพี่อาผมขี่มันเท่
อ๋อเห็นเห็นรุ่นใหญ่เห็นรุ่นใหญ่ก่อนเห็นรุ่นใหญ่ก่อน
เออ <laughs> ใช่
ถึงเวลาฉันเอามั่ง
ใช่
อ่าจากจาก Honda Dream แล้วไปไงต่อ
ตอนอยู่มมหนึ่งมสองพ่อซื้อฮอนเอ่อทักซิโด
อ่า
คาวา
คาวาซากิ
อ่า
ทักซิโด
ใช่พ่อซื้อให้พี่ชาย
อ่า
ขี่ไปเรียนเราก็เอามาขี่เล่น
อ่า
ตอนนั้นขี่ไปละ
อ่า
อืมแล้วพอ พอผมเข้าเทคนิคพ่อซื้อโนวาแดดให้
อือหือ
โอ้โหสนั่น
<laughs> คือสมมติแสดงว่าตอนนั้นก็คือใช้รถเดินทาง
<laughs> ไปเรียน
ไปเรียน
ใช่
Honda Dash ใช้จนถึงเมื่อไหร่
ก็ถึงเรียนจบอ่ะพี่เรียนเรียนเรียนจบปวชนะ
นั่นแสดงว่าตัวเองก็คุกคีมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เด็กเลยจนถึงปัจจุบัน
ใช่
ถูกไหม
ใช่
อะไรหลังจากที่เราเรียนรู้มาแล้วอะไรทำให้รู้สึกว่าเรา อยากอยู่กับมัน
จริงๆมันอิสระนะพี่เวลาขี่มันค่อนข้างอิสระหลายๆคนอาจจะมองว่ามันอันตรายอะไรมันผมมองว่ามัน มันอยู่กับตัวเองอ่ะเหมือนเวลาเราปีนหน้าผาเราก็อยู่กับตัวเองเวลาเราเล่น wakeboard เราก็อยู่กับตัวเองเวลาเราปั่นจักรยานเราก็อยู่กับตัวเอง
อืม
มันก็เหมือนกัน
อืม
อยู่กับโค้งอยู่กับตัวเองปีนหน้า
คือไม่ว่าอะไรถ้ามันจะอันตรายก็อยู่ที่ตัวเราเอง
ใช่ มันก็อยู่ที่เรา
เราควบคุมถูกไหม
ใช่
ไม่ใช่ให้เขาควบคุมเรา อืมอ่ะโอเคงั้น
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ซ้อนพี่
<laughs> โอเคงั้นไม่ต้องงั้นต่างคนต่างไปงั้นเดี๋ยวจะดูว่าเราปิ๊กควบคุมเขายังไงบ้าง
<laughs> ได้
เดี๋ยวคุยกันต่องั้นเราไป ซิ่งอีกสักอีกสักที่หนึ่ง
ได้
ไป ไป ตอนแรกรู้ว่าปิ๊กต้องเอาคันนี้มาเลยแบบมาวันเนี้ยเลยมาทางแบบเนี้ย <laughs> สมใจอยากเหมาะกับรถจริงๆ ปีหนึ่งกว่าจะได้คันนี้มาสภาพนี้จริงๆแล้วรุ่นมันคือรุ่นไหนครับ
อาร์ ร้อย บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ร้อย
บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ร้อย
ใช่
กำลังเครื่อง
พันซีซี
หนึ่งพันซีซี
ครับ
แล้วคันนี้ใช่ไหมครับที่ลงใต้สามชายแดนภาคใต้ที่ไปมาเริ่มเริ่มยังไงเริ่มยังไงครับขับจากกรุงเทพลงไปเลยป่ะครับ
คือผมอะกะว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราขี่ลงไปเลยดีกว่า อุปสรรคมาเลยออกไม่ได้ ติดงานตอนคืนโทรมาบอกให้ผมเข้าออฟฟิศตอนเช้าเสร็จตอนเที่ยงกำลังจะออกฝนตก ยังไงก็ต้องไปให้ได้เอารถขึ้นรถไฟไปดีกว่าลงสุราษฎร์
จากสุราษฎร์นี่ก็ยิงลง
ก็ขี่ลงไปหาดใหญ่ไปนอนหาดใหญ่ก่อนคืนนึง เช้ารุ่งขึ้นก็ จะขี่ลงไปปัตตานี ถึงปัตตานีพอขับเข้าปัตตานีปุ๊บไปจอดอยู่ตรงวงเวียน มีน้องคนหนึ่งแบบมีเขาเฟิ้มๆผมตามอินสตาแกรมพี่อยู่ ลุ้นอยู่ว่าพี่จะมาหรือเปล่าปัตตานีผมอยู่ปัตตานีพอดีแล้วก็คุยกันสักพักหนึ่งก็เหมือนแบบว่า เขาก็ถามว่าเออแล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนต่ออะไรเงี้ยผมบอกผมไม่ได้มาปัตตานีนะผมจะไปสายบุรีเขาบอกบ้านผมอยู่สายบุรีเขาก็บอกเดี๋ยวผมพาไป ไปเอารถกระบะมาขับนำผมลงสายบุรี
รู้สึกไงบ้างตอนนั้นอ่ะ ความรู้สึกแรกที่ยังยังยังเพิ่งวันวันสองวันแรกเป็นไงบ้าง
ตกใจ ตกใจเฮ้ยมันเรื่องจริงเหรอวะอะไรเงี้ยเรา เรา ไม่เคยเจออย่างเงี้ยเราอยู่กรุงเทพหรือว่าเราไปเที่ยวที่อื่นเราไม่เคยเจอแบบเนี้ยเรารู้สึกดีกับกับคนพื้นที่เรารู้สึกดีกับคนท้องถิ่น
อืม
กับบรรยากาศที่แบบ มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นแบบธรรมชาติ
พอหลังจากที่เราเดินทางไปมาแล้วจนกลับมา ภาพที่เราตั้งใจไว้หรือคิดไว้ก่อนเดินทางกับตอนกลับมาเป็นยังไงบ้าง
ก่อนเดินทางรู้สึกกลัว กลับมาผมประทับใจ ผมชอบ ผมอยากกลับไปอีก
อ่ะถือว่าก็เรียกว่าเป็นทริปประทับใจเลย มีทริปอื่นไหมที่แบบที่แบบรู้สึกว่าเราต้องจดจำอ่ะแต่ไม่ใช่ประทับใจหรือเลิกอยากเลิกขับรถแล้วหรือว่ามันอันตรายสำหรับเราแล้วหรือเปล่า มีทริปทริปทริปแบบไหนบ้างไหม
มันก็มีอุบัติเหตุบ้างอย่างผมไปเมืองกาญ ก็ล้ม
คันนี้ป่ะ
คันนี้ เบรกหน้าล็อก ล้มแต่ว่า ก็เกิดแหยงๆเหมือนกันนะพี่ แหยงๆเหมือนกันแต่ว่าก็ก็ก็ซ่อมพอหายแล้วก็หายความรู้สึกนั้นก็หาย
เท่ากับว่าคุณลุงเนี่ย มีเรื่องราวให้ประทับใจและน่าจดจำเยอะเนาะ ครบแล้วรถคันนี้ ปิ๊กครับ เรามาราชบุรี ปิ๊กรู้จักสโลแกนเขาไหม
คนสวยโพธารามคนงานบ้านโป่งพี่
โอ้โห ตัวจริงเลยนักเดินทางจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามาราชบุรีนึกถึงอะไรถ้าเป็นปิ๊กอ่ะ ผมมันนึกถึงสโลแกนเมื่อกี้นะความขลังประจำจังหวัด
อืม
ของปิ๊กอ่ะ
คือพี่บ๊อบจะพาไปใช่ไหม
ใช่รู้ไหมว่าอะไร
ไม่รู้
เฮ้ยโอ่งมังกร
อืม
อ่ะรู้รู้จักรู้รู้ไหมโอเคแต่วันนี้มาถึงถิ่นเขาจะดูว่าความเป็นมาอย่างไรและปัจจุบันมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับ โอเค
เพราะเรารู้จักโอ่งมังกรมาแต่เด็ก แต่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เห็นแล้วอ่ะเดี๋ยวพาไปครับ
ครับ
ไปไปต่อ ครับ แล้วถ้าเกิดว่าขับรถผ่านราชบุรีไม่แวะเรื่องแบบนี้ไม่ได้จริงๆ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับพี่
ครับ ผมสุขชาติโคสบดีฮะ
ครับพี่ครับ
รัตนโกสินทร์เซรามิกสี่ฮะ ครับผม
อ๋อครับผม
ครับผม
ถ้าเท้าความทำไม ราชบุรีถึงดังเรื่องโอ่งเลยครับดึกดำบรรพ์หรือบรรพบุรุษเลยครับ
สองสี่เจ็ดห้า นะฮะ ดั้งเดิมเนี่ย
โอ้โหสองสี่เจ็ดห้า
เราเกิดกันตอนนั้นนะฮะ จีนปิดประเทศสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ
อือหือ
เดิมโอ่งเนี่ยต้องนำเข้าจากประเทศจีนนะฮะ แล้วก็จีนปิดประเทศ บรรพบุรุษเราซึ่งมาอยู่ในเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะฮะ ว่า จะต้องหาแหล่งดินเพื่อมาผลิตโอ่ง ก็มาพบที่ราชบุรี
สถานการณ์ปัจจุบันเป็นไงบ้างครับพี่โอ่งราชบุรี
แน่นอนครับ ผู้บริโภคนะฮะ โอ่งเนี่ย ปัจจัยใหญ่ก็คือใส่น้ำ
ครับ
แล้วก็ไปดองพวกหัวไชโป๊ดองมะม่วง ดองน้ำปลาอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า อย่างนั้นนะ
ตรงนั้นมันเริ่มหายไปแล้ว
ครับ
ก็ผู้บริโภคก็เริ่มลดลง ผู้ผลิตก็แน่นอนว่าต้องลดตาม เพราะถ้าอยู่ไกลก็ลำบาก
อืม ครับ
นะฮะ ถังพลาสติกก็เข้ามา เข้ามาราคาที่ ปัจจัยใหญ่เนี่ย ถังพลาสติกก็ถูกกว่าเรา ใส่น้ำได้ เบากว่า เคลื่อนย้ายง่าย
อ๋อ
เราก็ลำบากนะฮะ
เมื่อกี้เท่าที่ที่คุยกันมาผมก็รู้สึกว่า
ครับ
ปัญหาของของการขายหรือว่าอะไรพวกนี้มันมันค่อนข้างเยอะนะพี่หรือแบบเศรษฐกิจหรือว่าคนที่จะเข้าใจงานศิลปะหรือ
ครับ ครับ ครับ
การนำไปใช้โอ่งเนี่ยปัจจุบันผมว่ามัน
ครับ
มันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันผมอยากรู้แนวโน้มว่าแบบ
ครับ
ปีนี้ปีหน้าอะไรเงี้ยจะเป็นยังไง
จะเป็นอย่างไรนะฮะ ความหวังของเราหรือตัวผมเองเนี่ย แน่นอนว่าอนาคตของพวกเราเนี่ยก็คงจะสั้นลงสั้นลงก็ฝากความหวังไว้กับคนไทยทั้งประเทศนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าผ่านมาราชบุรีก็มาแวะเกื้อ อุดหนุนนะฮะ โอ่งมังกรของฝากของที่ระลึกที่เป็นภูมิปัญญาของชาวราชบุรี
มันก็มีหลายแบบให้เลือกเนาะพี่เนาะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวช่วยแนะนำพวกผมหน่อย
เดี๋ยวจะพาไปดูโอ่งโบราณ
ใช่ครับพี่
มีงานลึกไหมพี่งานลึกงานลึกๆเลยแบบที่
ที่เรา เลหาตั้งกับหางานสะสม
งานสะสม <laughs> งานสะสมอันนี้เขาแนว
งานสะสม
ตั้ง
สะสม
ตั้งกับรุ่นคุณพ่อผมที่เราสะสมไว้นะฮะ
ฮะ
จะพาเข้าไปชมนะฮะโอ่งดั้งเดิมดีครับดีครับ
อ๋อโอเค โอเคจะได้มีแนวทางถ้าเราจะต้อง คนละหนึ่งชิ้น
ครับผม
อ่ะงั้นพาผมมาเลยพี่
โอเคเชิญเลยครับ เชิญครับ เชิญ
อ่ะเชิญครับ แต่นี่ผมว่ายังไม่นานมากเนี่ยปีเก้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับผม สองสี่เก้าเจ็ดฮะ
อ่ะโอ้โหสองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ด เราเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวด้วย
อ๋อโดยปกติเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
Death wish Debbie in a Demerol.
พี่สุภาชาติครับอย่างเงี้ย คือลายเก่าหรือว่าโอ่งดั้งเดิม
เอ่อทั้งทั้งหมดเลยฮะรูปขบวนการนี้เป็นของเก่าเลยที่บรรพบุรุษ
หมายว่าตัวตัวอายุโอ่งด้วยเหรอครับ
อายุองค์ด้วยบรรพบุรุษเราทำกันมาเนี่ย
เดี๋ยว
ดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นไซส์เล็กๆขนาดอย่างนี้
ครับ
แล้วก็น้ำยาเคลือบก็จะเป็นงี้โบราณหาความนิ่งของเนื้อองค์ไม่ได้เพราะว่าอาจจะแก่ไฟอ่อนไฟ
อือหือ จากยุคนี้ไปไหนไปแบบยุคไหนต่อครับ
มีลายมังกรฮะเดี๋ยวจะพาไปดูเลย
อ่าโอเคครับไปไปครับ
ในการผลิตของเราครับ
Darvocet says she's gonna kill herself, but she hasn't yet. Everybody's telling her to just hang on.
อ่ะตรงนี้คือยุคต่อมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่นี่ผมว่ายังไม่นานมากเนี่ยปีเก้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับผมสองสี่เก้าเจ็ดฮะ
อ่ะโอ้โหสองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ดฮะ
พี่สุภชาติก็ยังไม่เกิด
ครับห้าสิบเก้าเกือบหกสิบปีโอ่งใบนี้ครับจากเมื่อกี้ยุคที่หนึ่งอันนี้เป็นยุคที่สองมีลวดลายมังกร
โอ้โหใบนี้ ครับผม อันเนี้ยคืออ่ะจากยุคนี้ไปไหนต่อครับพี่
ก็พัฒนาไปเรื่อยตามที่เราเห็นเป็นเซรามิกเป็นอะไรเงี้ยฮะ
คือหลังจากวันนี้ผมแวะมาคือเราผ่านถูกไหมครับได้เห็นได้รู้เรื่องราวแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครแวะมาหาพี่สุขชาติก็พร้อมให้ข้อมูล
ครับ โอเคครับ
ให้ความรู้ใช่ไหมครับ
ยินดีครับ
ทีนี้ในมุมของพี่สุชาติจริงๆเลยถ้า อยากจะขอความช่วยเหลือหรืออยากแนะนำจริงๆคือมุมไหนครับ
ฮะ ครับ ก็คือถ้า ทุกคนผ่านมาราชบุรีนะฮะหนึ่งคนหนึ่งโอ่งหรือหนึ่งคนหนึ่งใบนะฮะ นะฮะคนราชบุรีหรือเมืองโอ่งมังกรก็ยังอยู่ได้ คงไม่เป็นตำนานเล่าขานกันต่อไปในอนาคตครับผม
อือฮึ ครับผม
ครับ
โอ้โหงั้นขอบคุณพี่สุชาติมากครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เรื่องโอ่งที่เราเพิ่งไปมาก็เข้าใจเขาเนาะ
ครับ
ก็คงเราก็คงช่วยได้เท่าที่ทำได้ก็ถ้าใครมีโอกาสก็ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้นะส่วนวันนี้ครับในเรื่อง biker ฝากอะไรกับ biker ด้วยกัน
ผมฝากรุ่นน้องๆดีกว่า
อ่า
ที่แบบ เพิ่งซื้อรถมาใหม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือรถรถรถที่เขาขายกันนี้ตอนนี้แข่งกันเยอะนะพี่รถออกมาเยอะมากแล้ว
ใช่ การแข่งขันในเรื่องรถเยอะมากและทุกชนิดทุกสเปคด้วยใช่ครับ
อุบัติเหตุเยอะมาก อุบัติเหตุเยอะมากคือปิ๊กอยากบอกว่า จริงๆแล้ว ควรไปเรียนนะ
อืม
เรียนก่อน ควรเรียนก่อนแล้วค่อยไปซื้อเพราะคุณจะได้คุ้นกับรถซีซีสูงๆ
อืม อืม
ทักษะการขับขี่
อืม
มันจะปลอดภัยขึ้นเยอะครับ
อืมส่วนของพี่ก็คงคิดว่า จะเรียนก่อนหรือไม่เรียนก่อนหรืออะไรก็ตามแต่จะรถเก่ารถใหม่ biker จะรุ่นใหญ่
ครับ
ที่เป็นแบบอย่างอ่ะหรือเด็กๆน้องๆที่กำลังจะเริ่มมาเล่นของพวกนี้ สำคัญเลยไอ้เรื่องนี้ครับยังไงก็ต้องมี นะครับ
อันนั้น basic ตรงนี้เลย
เออยังไงต้องมีอ่ะคืออย่าไปห้าวโดยคิดว่าตัวเองเก่ง นะครับส่วนว่าตอนนี้มันมีเรื่องกฎมงกฎหมายอะไรยังไงเดี๋ยว มันเดี๋ยวมันมันใกล้มีบทสรุปแล้ว แต่สำคัญสุดคือหมวกกันน็อก
ครับ
รักตัวเองเพราะว่ามีคนรอเราอยู่จริงๆที่บ้านนะครับ ปิ๊กครับ ไหนๆจะจากกันแล้ว เป็นไงบ้าง one day trip กรุงเทพราชบุรี
สนุกดีพี่เจอทั้งแดดทั้งฝน
มีฝนแถมหน่อยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ ทั้งดินทั้ง รถ ถนนยางฮะ
เห็นรถปิ๊กแล้วแบบต้องพามาที่แบบนี้เลย อิ่มยังอิ่มยังรถตัวเองอิ่มยัง
ขอขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงพี่
เห็นแล้วโอ้โหน่าน่าก็น่าจะเหมาะแต่ยังไงขอบคุณปิ๊กครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่สละเวลามาให้เรานะครับ ครับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่กับรายการ Street Rider Holiday ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางททบห้าครับ ปิ๊กครับไป
โอเคพี่
ซิ่งต่อ มาเลย
It's what we bear. We elected distrust, and now we know power justice. Zero human identity is drifting away. The human form of nothing. Get us ashore. Calculable. Squanderers of creation, here comes the Zero Nation. Squanderers of creation, here comes the Zero Nation.